ถ้าอะไรที่ทำแล้วมันดี มันดีต่อตัวเรา ดีต่อครอบครัว พี่น้อง คนรอบข้าง แล้วทำไมล่ะ เราถึงไม่ทำ ประการแรกก็คือเกิดความศรัทธาในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ที่เป็นแบบอย่างและทรงงานที่แนวทางที่ท่านดำริไว้นะครับ คือแนวแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งได้ไปอบรมดูงานตามศูนย์ปรับต่างๆนะครับ แล้วก็ประการที่สองนะครับ คืออยากกลับบ้านมาอยู่กับแม่ อีกทั้งปัญหาสุขภาพของตัวเองด้วย เริ่มย่ำแย่ เพราะว่ามลพิษสังคมเมืองนะคือทำงานตั้งแต่เช้า เย็นก็กลับค่ำ ซึ่งเป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับ เรามีความตั้งใจตั้งแต่แรกที่จะกลับมาแล้วก็เราจะทำเกษตรแบบผสมผสาน จนมาเจอน้องๆของพัฒนาที่ดินนะครับ ก็ชวนเข้ามารวมกลุ่มกันนะครับ เอาคนที่มีใจเข้ามานะครับ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มด้วยครับ
ผมเนี่ยเคยผ่านการเป็นมนุษย์เงินเดือนมานะเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วหลังจากเรียนจบใหม่ๆเนี่ยเราก็ไปทำงานเข้ากะที่หลายบริษัทมากนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยเมื่อถึงจุดอิ่มตัวเนี่ยเราก็มากลับมาคิดว่าเราทำไปเพื่ออะไร ในเมื่อจริงๆแล้วอ่ะเราเห็นรุ่นพี่ที่เขาทำงานก่อนหน้าเราหรือแม้แต่หัวหน้าเราที่ตำแหน่งสูงกว่าเนี่ย เขาเองเขาก็ยังกลับบ้านนะครับเราก็เลยมีความคิดว่าทำไมเราไม่กลับไปอยู่บ้านซะตั้งแต่ตอนที่เรายังมีเรี่ยวแรงนะครับเมื่อคิดจนได้ตกผลึกแล้วเนี่ยเราเองก็กลับมาทำเกษตรซึ่งตอนนั้นน่ะยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่า เกษตรอินทรีย์เนี่ยคืออะไรเรารู้แค่ว่า ทำเกษตรแล้วจะทำยังไงให้เราได้เงินมากที่สุดจนเราสามารถที่จะปลูกข้าวแล้วก็แปรรูปเป็นข้าวสารแพ็คนะครับเป็นแพ็คละหนึ่งกิโลผมก็เล่ขายสุดท้ายแล้ว มันก็ไม่เป็นไปตามที่ฝันนะครับทำให้เราเองอ่ะเกิด เหมือนกับว่าท้อใจมากที่จะทำเกษตรต่อไป แต่ก็เหมือนโชคช่วยนะครับผมก็ได้มาเจอกับพี่พิเชษ ซึ่งตอนนั้นพี่พิเชษเข้ามาซื้อข้าวผมแกก็มาถามผมว่าทำไมเราปลูกข้าวราคาแพงแล้วมาขายราคาถูกเราไปทำอย่างนั้นเพื่ออะไรเพราะว่าศักยภาพของเราเองสามารถที่จะทำเกษตรที่มันได้ค่าตอบแทนที่สูงกว่านี้และ สามารถผลิตอาหารที่มีคุณภาพมากกว่านี้แล้วทำไมเราจะต้องเดินตามแบบเกษตรธุรกิจต่อพี่พิเชษก็ให้แนวทางไว้ว่าถ้าคุณสนใจจริงถ้าคุณอยากจะมาร่วมกลุ่มกับเราจริงเราเปิดรับจึงเป็นที่มาที่ผมเนี่ยได้มารู้จักกับศูนย์เกษตรอินทรีย์ PGS อำเภอขานุนะครับโดยพี่พิเชษเนี่ยเป็นประธานอยู่ในตอนนั้น
ที่กลุ่ม PGS เราเดินมาได้ทุกวันนี้นะคะ เราก็มีการแบ่งคนแบ่งงานเนาะจัดสรรการแบ่งหน้าที่ของแต่ละคนนะคะก็เช่นอย่างไปตรวจแปลงเราก็จะแบ่งว่าคณะกรรมการการตรวจแปลงมีสามคนมีไปประธานกลุ่มไปอีกคนนึงก่อนที่เราจะไปตรวจแปลงเราก็จะมีประสานงานกับเป้าหมายก็คือครัวเรือนเป้าหมายคือเจ้าของแปลงนะคะก็เหมือนเราการไปเยี่ยมเยียนเนาะเราไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมากกว่าเพราะว่าเราไม่ถือว่าการเป็นตรวจทางการเราก็จะไปแบบเหมือนไปเยือนเจ้าถิ่นเจ้าของแปลงเนี่ยค่ะว่าเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือว่าแปลงการดำเนินงานไปถึงขั้นไหนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีการพูดจุดบันทึกด้วยแล้วก็อาจจะมี สมาชิกในแปลงที่นอกเหนือจากคณะกรรมการที่ไปตรวจแปลงแล้วยังมีสมาชิกคนอื่นๆไปเยี่ยมเยียนด้วยอย่างเงี้ยค่ะว่าเจ้าของแปลงเนี้ยเขาปลูกพืชอะไรยังไงดำเนินการยังไงลักษณะแปลงหรือ ตามภูมิทัศน์ของแปลงโดยทั่วไปเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะหลังจากเราไปตรวจรับรองแปลงเราก็มาประชุมกันภายในกลุ่มว่าแปลงที่เราไปตรวจรับรองมาค่ะมีการดำเนินงานผ่านขั้นตอนกระบวนการกติกาที่เราลงในกลุ่มไหมก่อนที่จะนำข้อมูลมาคีย์นะคะว่าเจ้าของแปลงนี้ผ่านหรือไม่ผ่านในกรณีที่เรามาลงมติว่าอย่างปีนี้เราไปตรวจแปลงแล้วไม่ผ่านกระบวนการกติกาที่เราตั้งไว้ใช่ไหมคะเราก็ ไปหาจุดอ่อนว่าแปลงเนี้ยทำไมถึงไม่ผ่านเช่นอาจจะมีปัญหาเรื่องแนวกันชน เราก็ช่วยกันผลักดันปรับปรุงแก้ไขโดยขอความร่วมมือจากของสถานีพัฒนาที่ดินนะคะเพื่อที่จะหาแนวทางแก้ไขว่าให้มันมีแนวกันชนเพิ่มเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะติดปัญหาตรงนี้กันมากกว่าค่ะปัญหาเรื่องแนวกันชน
ตอนนี้กลุ่มเรายังมีปัญหาอยู่นะเพราะว่าเรื่องผลผลิตผลผลิตที่ผลิตเนี่ย ไม่เพียงพอนะบางทีก็ไม่ต่อเนื่อง เพราะว่า ทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันจะทำแบบว่า ปูดปาดไปไม่ได้แล้วก็กลุ่มคนเนี่ยมันยังไม่ได้เยอะ เราอยากจะขยายกลุ่มคนเนี่ยจากตำบลไปอำเภอจากอำเภอไปจังหวัดให้กลุ่มคนที่ทำเกษตรอินทรีย์มาเชื่อมโยงกันเพื่อจะให้ปัจจัยต่างๆเนี่ยมันลื่นไปได้เพราะว่าสินค้าเราสามารถมีได้ตลอดปีอะไรมีเราสามารถวางแผนการผลิตได้ตลอดเลยเรื่องทุนทุนนี้เรายังขับเคลื่อนไปด้วยของตัวเองนะแล้วก็ เครื่องจักรและเทคโนโลยีเนี่ยเรายังไม่มี แล้วก็เรื่องการแปรรูปต่างๆเนี่ยถ้าเราทำเกษตรเนี่ยคือเราอยากจะเน้นเรื่องแปรรูปเพราะว่ามันเก็บรักษาได้นานตรงนี้เรายังไม่มีน้ำเนี่ยเป็นปัญหาหลักเลยที่ว่าเราไม่สามารถที่จะผลิตสินค้าไปได้เพราะว่าเรามันมีปัญหาเรื่องน้ำในเขตที่น้องๆกันอยู่นะมันเป็นเขตนอกชลประทานอยากให้หน่วยงานเข้ามาดูแลนิดนึงเรื่องน้ำ
เราต้องมีใจก่อนใจรักที่จะทำตรงนี้ค่ะแล้วมีความซื่อสัตย์กับตนเองคือเรามุ่งมั่นแล้วว่าเราจะไม่ใช้สารเคมีเราจะต้องทำให้ได้ และข้อสุดท้ายก็คือการสามัคคีการสามัคคีคือพลังในกลุ่มเราที่จะขับเคลื่อนให้มันเดินต่อไปข้างหน้าได้อะค่ะคือมุ่งมั่นพัฒนาสามัคคีถ้าเรายังมีจุดนี้อยู่เราก็สามารถขับเคลื่อนไปได้เรื่อยๆ
ไว้เนื้อเชื่อใจ ความไว้เนื้อเชื่อใจนี่แหละเราจะสลัดกฎเกณฑ์เราจะสลัดความทิฐิ ทำให้เราเนี่ยสามารถก้าวข้ามไปพร้อมกันได้ถ้าเราเองเนี่ยต่างคนต่างทำ เมื่อไหร่ล่ะจะสำเร็จ
จริงๆแล้ว ไอ้ความสำเร็จที่ว่า เอ่อกลุ่มเดินมาแล้วมีความเข้มแข็งเนี่ย จริงๆแล้วไม่ใช่ที่ตัวผมนะจริงๆแล้วเป็นตัวสมาชิกแล้วก็น้องๆในกลุ่มมากกว่านะครับเพราะว่ากลุ่มเนี่ย มันมีความสามัคคีนะมีความเสียสละ มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่จะร่วมกันเดินทางไปไปด้วยกันนะเราขับเคลื่อนมาเราไม่ได้ขับเคลื่อนในกลุ่มอย่างเดียวเราขับเคลื่อนในภาคชุมชนไม่ว่าองค์กรท้องถิ่นอสมผู้นำอะไรต่างๆเข้ามามาร่วมกับเรานะครับเราก็ภูมิใจลึกๆว่าเอ้ยเราเนี่ยเนี่ยมันเป็นกลไกที่ระบบเกษตร PGS เนี่ยมันขับเคลื่อนรากฐานของของชุมชนได้นะอะไรได้นะอะไรเงี้ยผมก็ภูมิใจลึกๆว่าเนี่ยผมขับเคลื่อนมามาแนวนี้นะขับเคลื่อนที่กลุ่มด้วยขับเคลื่อนที่ชุมชนด้วย ก็จะเป็นแบบนั้นนะมันถึงถึงเดินกันมาด้วยกันได้